เขาปลูกเรือวานนี่พี่น้อง เขาปลูกเรือแล้วก็สิลงไปซ้ำอีกสองตาน้อย ยายว่าว่านโลดว่าซั่นหน้าใหญ่ตัวกูเฮ็ดใหม่นะกูก็สิดำเพิ่นว่าตะกี้ว่าเขาปลูกเรือเป็นสอบผู้ใดหาไว้เขามาเอาไปหว่านเด้อว่ะ แต่ก็สิเหลืออยู่บ่จักอันนี้ เพิ่นว่าบ่หว่าน หว่านโลดเพิ่นว่า แต่ก็สิเหลือผู้จัก ทักทายสบายดีกันเบิดสุขุสุคนสมองสบอนพี่น้อง ไทยใหม่ก็ยังสอมแซมอยู่ ไปเอาใบเก่าเขามาใส่เพราะว่าบ่ได้พี่น้อง ใบใหม่นะ ตำอันดินแข็งก็ยังแก่นก็ยัง จีกก็ยังไป
เดี๋ยวพวกงูขาวเรานะ
บ่ ของใหม่พี่น้อง ของใหม่บิดปันอันเลขแปดปุ้ย ไปหาหวานกะดีกว่า มันไวได้งัวน่ะเฮ้ยคันมาลงมาใกล้ๆแล้วไล่มันขึ้นแล้วเด้อ คนอยู่นี่ก็เลยได้ปล่อย ไถหุดนะจ๊ะพี่น้อง แน่ โคงไทยตัวนี้ สิได้ซื้อใหม่พี่น้องพันไทยกะซื้อก็ให้ตั้งรักได้ก่อน พัน พันขี้เมาเขามันไม่โอเวอร์ เหาะพี่น้องว่านนี่กะ จากมาแล้วก็เหาะ เหาะหน่อยหนึ่งก็เอานะกูพอใจ เออ กูพอใจกูได้เหาะ อืมแต่มันบ่ไทยหูดเลย มันต่อพังดินหลาย คนกะบ่ถือบ่ได้ติ คนบ่ลึงหน้า สิหวานกะอีกแล้วพี่น้องสองตาป๊าดตัวตะกะ ปลูกก็ปลูกเรือบักละลายหนึ่ง ป๊าดตัวเสียงอีน้อยได้นะ ตั้งกล้องก็ได้พี่น้องอะไรคือตั้งกล้องยากแต่ว่า ขออนุญาตตั้งกล้องไปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องไปก่อนเด้อ งอกยาวแล้วมันหยุ่งพี่น้อง อู้ลมมาพี่ มันหวานบ่แตกพี่น้อง งอกมันยาว งอกมันยาวมันหวานบ่แตก อืม อู้หวานบ่แตก งอกมันยาว ปลูกบ่แตกเด้อพี่น้องเด้อ งอกมันยาวๆนี่งามงาม งอกยาวเฮ้ยหวานบ่แตก พี่น้อง สิให้เบิ่งโอ้สินเหีย โอ้ย พี่น้อง งอกมันงามพี่น้องนี่มันหวานบ่อยากแตกเพราะว่างอกมันยาวแล้วดูนี่ ออกทุกเม็ด เห็ดแนวได้ก็เหลือพี่น้อง สองตานี่ก็เบิดแต่ครึ่งสอบเบิ่งกว่าหวาน มันหวานยากพี่น้องงอกมันบ่งอกมันอันน่ะบ่รู้ผู้จนสิขี่กันแหละขี่กันขึ้นแหละซ้ำสิที่มันหวานบ่แตกแน่ มันหวานบ่แตกแน่พี่น้อง อำลาพระจากพี่น้องพอหวานกาแล้วแล้วก็พอดีหอนโมงลูกนอนก็เสียลูกนอน มันก็ความถี่นะ ซ้ำนี่แต่ว่าพี่น้องหวานกาไปทีกว่านี้มันก็บ่แม่นแนวหรอกวะ ถ้าเบิ่งว่าแบบมันขึ้นนี่ ถ้าเบิ่งว่ามันขึ้นอีกมันสิปะโทอีกนี่นะ หวานกาบ่แตกงอกมันยาว อู้ตัวนี้ตั้งหน่อเลย พูดพูด เบิ่งดูความถี่ซ้ำนี่แต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังยังว่าถี่โพดอยู่เหาะว่านนี่นะเหาะอีกหน่อยหนึ่ง เหาะ พอใจที่ได้เหาะ
อีกี้มึงอยากเมื่อเลย
ปะปะมือเมื่อปะ ตะลุตุดตุด อยากใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องท่านได้เขาไปเซ็นปุ๋ยเขาซับ สิว่าถึงเลิกผู้ ยาวแล้วกะนะ